รู้จักดวงเดือนจิไธสงค์คู่ชีวิตคนสุดท้ายของพระเอกตลอดกาล สรพงษ์ชาตรี ถือเป็นข่าวคราวที่แฟนหนังแฟนละครตกอกตกใจและร่วมส่งกำลังใจมากที่สุดอีกข่าว กับอาการป่วยของพระเอกดังระดับตำนานอย่าง สรพงษ์ชาตรี ที่คนใกล้ชิดออกมาเผยว่าตอนนี้เจ้าตัวป่วยเป็นโรคมะเร็งสมอง โดยคนใกล้ชิดได้เผยว่าตอนนี้ สรพงษ์ชาตรีเข้ารับการรักษาแล้วโดยมีภรรยาคนปัจจุบันอย่างดวงเดือน จิไธสงค์ดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งวันนี้ทางเราเลยจะขอพาไปรู้จักคู่ชีวิตคนสุดท้ายของพระเอกตลอดกาลคนนี้ให้มากขึ้นกันค่ะสำหรับดวงเดือนจิไธสงค์มีชื่อเล่นว่าเดือนปัจจุบันอายุ 53 ปีเป็นรองอันดับหนึ่งมิสไทยแลนด์เวิลด์ 2529 และรองอันดับหนึ่งนางสาวไทย 2530 ดวงเดือนเป็นนักแสดงผู้มากความสามารถ เคยมีผลงานการแสดงให้เห็นทางหน้าจอมาแล้วมากมาย ก่อนที่จะเฟดตัวออกจากวงการบันเทิงหลังใช้ชีวิตคู่กับสรพงษ์ชาตรีปัจจุบันจะพบเธอได้ที่วัดโนนกุ่มอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาหรือที่เรียกกันอย่างลำลองว่าวัดสรพงษ์โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เธอจะช่วยคู่ชีวิตสรพงษ์ชาตรี รอรับญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดโนนกุ่มตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลยทีเดียว